ซ้ายไปอีกที เออ สวนมันไม่ดี สวนหน้ามันไม่ดี แต่เราเหลืออีกชีวิตเดียวนะ ขวาสุด เออ สวนมันไม่ดี สวนมันไม่ดี โอ้โห เหลือชีวิตเดียวไม่ก็แม่ไม่เป็นไรนะ สองพันนะ เดี๋ยวเราซื้ออีกนะ เมื่อกี้ดวงไม่ดี
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะพวก
ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับช่องไอ้ ยักษ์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 กับช่องไอ้ยักษ์นั่นเองนะครับผมนี่เราอยู่ค่าย jili เนี่ยผมเราอยู่เกม ทอ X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  ยังไง Welcome to the Asgard นะครับผมมา เรามาอยู่กันที่ Asgardian แล้วนะครับเรามาดูที่อัตราการจ่ายก็เลยดีกว่า ง่ายๆ มาโบนัสเมื่อปรากฏสามตัวนะครับผมจะเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเกมโบนัสนะเขาจะให้เราไป สายฟ้าฟาดกับหมาปงหมาป่าอะไรก็ว่ากันไปนะส่วนตัว Y จะเป็นโคนทอนะครับผมอัตราการจ่ายเยอะสุดเนี่ยจะเป็นหน้าทอแล้วก็สีแดงแล้วก็สีสีเขียวสีม่วงสีฟ้าตามดับลงมาเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็รายจ่ายสิบห้ารายนะง่ายๆไม่มีอะไรยากแล้วก็ถ้าเราทำ combo ถึงสี่ combo เราจะได้หมุนฟรีด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ bet ที่สามสิบนะทุนเรา สามพันสามร้อยสิบห้า บาทนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินจริงที่ผมเล่นจริงเจ็บจริงโดนจริงนะแล้วเกมนี้บอกไว้เลยว่ามีการซื้อ feature หรือการซื้อโบนัสด้วยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูเลยดีกว่าว่าเกมนี้ยังแจกอยู่หรือเปล่าสำหรับเกมทอ X กับค่าย jili นะปะ ขอแค่ combo แค่นั้นพอเออ combo ที่หนึ่งมาลูกโอ้ combo เดียวเองนะ combo ที่หนึ่งมา combo ที่สองมา เออ combo ที่สามมา เออ combo ที่สี่มามาป้า โอ้โห ไม่ถึงนะมาดิเต็มจอแบบนี้สองมา สามมาแล้วมา โอ้สามไม่มานะ ขอญาตเลยมาหนึ่งสองมาเออสวยสามมาอีก แม่นิ่งจ้าด ชึบโอ้โหขาดหนึ่งตัวนะโบนัสนะเสียดาย มาอีกดิ เออมาป้ามาแล้วลงมา เออโอ้โหมาอีก เอออีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอ้โหหมวกวากรีมาอีก โอ้โหเงียบกริบ หนึ่งสองมา สองไม่มานะมาแค่หนึ่งเนี่ย ไปเรื่อยๆเออมาดิห้าสิบบาทเว้ย มาดิ สามละโอ้สามไม่มาอีกเหรอหนึ่ง ไม่ได้ออกหมัดเลยอ่ะได้ combo เองเซ็งจัดนะ สามสิบบาทเอาเว้ยฮัลโหลลูกพี่ลูกพี่ใหญ่ โอ้ หนึ่งสอง สองไม่มาหนึ่งก็ไม่มีหนึ่ง โอ้โหได้แค่หนึ่งเป็นผู้ชายนับหนึ่งนะนับไม่ถึงสิบสักที โอ้ my god โอ้ my god เออมาอีกดิ combo หน่อย เออ combo อีกทีนึง ไปอีกทีนึง ไปอีกทีนึงอีกทีนึงมีแน่มีแน่มีแน่ มีแน่มีแน่ อีกทีนึง เออมาอีกทีนึง เออยาวๆแบบเนี้ยยาวๆเลย โอ้ยสิบฟรีเกมนะ สิบฟรีเกมนะไปเลย ต้องเอาโมไว้ในใจลูกเอ้ยขอให้มันเข้าขอให้มันเข้าขอให้มันไหลหนึ่งสองไหลมาลูกแต่ เออมาอีก เอ้ย ไหลมา ไหลมาอีก โอ้โหไม่ไหลเลยเออมาอีกมาหนึ่ง combo สองไปโอ้โหไม่ combo ที่สามสี่ไปเลยนะ เออหนึ่งสองไป สามมา โซ่สามไม่มานะโอ้โหพระเจ้า สามร้อยยี่สิบนะ เหลือสองพันละเซ็งจัด เหลือสองพันละมาในโลกหนึ่งรายมาโอ้ไม่รอดเหรอ ไม่รอดเหรออะไรเงี้ย เออมา มาอีกหนึ่งโอ้โหไม่มานะ เซ็ง หนึ่ง สองมาแล้ว ขโมยสาม แม่เทพเจ้าทอเรานะไม่เอาอะไรเลยนะ ไหลไป ไหลไปมาแล้วดิหนึ่งโอ้โหไม่มาว่ะ แม่เออคอมโบที่สองมาเลยโอ้โหคอมโบที่สองไม่มาว่ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยสองมาแล้วมาอีกโอ้โหไม่มาอีกแล้วนิ่งกริบ นิ่งกริบ นิ่งกริบ นิ่งกริบเอ้ยถามจริง ถามจริงเหอะถามจริงเหอะ เออมา ไปทีนึงมาดิเอ้ยมาอีกเออสวยลูกมาอีก ไม่เข้าอ่ะเออแล้วเข้าโบนัสไปแล้วเยซู มาเลยอ่ะกำลังรออยู่พอดีเลยอ่ะ กำลังรออยู่พอดีเลยโบนัสเกม หมาป่าเอาลงกลางไปเลยแล้วกัน มาเอ้ยชิบหายละ ชิบหายละ ขวา เอ้ยเวอร์ ถ้าซ้ำขวาที่เป็นหมาป่าอีกไม่ใช่นะ กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว แม่งสองร้อยเจ็ดสิบ กดอะไรก็โดนหมาป่าเมื่อกี้ได้เป็นหมาป่าสามอันดูจากทรงไรห่า แม่งเหลือจะเชื่อนะ เออคอมโบที่สองมา สวยคอมโบที่สามมา มาอีกดิ คอมโบที่สี่นะของจริงสีเขียวเออสีเขียวอีกโอ้สีเขียวแถวสามไม่มานะ แม่เซ็งจัดสีฟ้ามาโอ้โหสีฟ้าไม่มี เออพอมีตานี้หน่อยมาอีกมาอีก โอ้โหเงียบกริบ มาป้ามา โอ้โห โอ้ my god โอ้ my god ผมอยากแก้มือว่ะทุกคนแก้มือไหม ผมอยากซื้อ ซื้อไปสักหกสิบบาทไหม ซื้อแม่งเลยแล้วกันนะโมโห โมโหละ ผมจะซื้อหมาป่านะหกสิบนะ เบสหกสิบนะทุกคน
Yeah.
มาสู้กันหน่อยดีกว่า ขวาร้ายซ้ายดีนะไปที่ซ้ายก่อนแล้วกันหนึ่งที โอ้โหหมาป่าช้า โอ้ย ตรงกลางไป เอ้ย ไม่ใช่แล้ว
Yeah.
ซ้ายไป เออสวนมันไปดิโรคสวนมันไปดิ ซ้ายไปอีกที เออสวนมันไปดิสวนหน้ามันไปดิแต่เราเหลืออีกชีวิตเดียวนะ ขวาสุด เออสวนมันไปดิสวนมันไปดิ โอ้โหเหลือชีวิตเดียวไม่ก็แม่ไม่เป็นไรนะ สองพันนะเดี๋ยวเราซื้ออีกนะมือกี่ดวงมือดี ซื้อไปอีกตาแล้วกันนะทุกคน สองซื้อเบ็ดเก้าสิบไปเลยมาดิวัดวัดเลยวัดวัดไปเลย มา ขอท่องน้ำโมก่อนหนึ่งทีนะโม ไม่เอาหมาปลาไม่เอาหมาปลาไม่เอาหมาปลา กดที่ตรงกลางก่อนเลยหมายแรกมา อุ้ยอ่ะหมายแรกก็หมาป่าแล้วไอ้ห่าสองร้อยเจ็ดสิบเนี่ย กดที่ตรงกลางทีนึงไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วทุกคนขวาโอ้โหไม่ใช่แล้ว แปลกๆโอ้โหได้มาแปดร้อย เหลือจะเชื่อ ซื้อไปสองพันเก้าได้มาแปดร้อยกูเหลืออะไรเนี่ย กูเหลืออะไร เออสวย ไม่มีอะไรไม่ค่อยเออสวยมาดิ โอ้โหได้ big win เฉย ได้หมุนฟรีอีกด้วย ได้หมุนฟรีอีกสี่หมุนทำไม bet เก้าสิบ โอ้โหแม่งเอาหมาป่าให้เราจริงๆนะ เออเอาอะไรก็ได้เออเอามาอะไรก็ได้เออเอามาอีก เออ big win ห้าร้อยสี่สิบบาท เออสวย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งพันห้าร้อยบาท แม่ ไปดีกว่าทุกคนวันนี้ก็เหลือหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทนะ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะทุกคนนะแล้วก็ใครที่เพิ่งมาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็ นะเล่นยังมีสติมีได้มีเสียนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย